แบรนด์ OONEW นะคะ อันนี้รุ่นใหม่นะคะ รุ่นใหม่คือดีกว่าเดิม ดียังไงคือเงียบกว่าเดิม 20% เรียกว่าตอนแกะรีวิวตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มตะไบนะคะที่เหมาะสำหรับเด็กมากขึ้นค่ะ รุ่นนี้ใส่ถ่าน AAA ทั้งหมด 2 ก้อนเท่านั้นนะคะ ที่เห็นด้านหลังตรงนี้นะคะ จะสามารถที่จะพกพาหัวตะไบที่ชอบ 2 อันติดตัวไปได้เลยค่ะ สามารถปรับความแรงนะคะได้ 2 ระดับที่ด้านหน้าเลยนะคะ ถ้าเกิดปรับลงมาอีกอันหนึ่งจะเป็นการเปิดไฟค่ะ เดี๋ยวจะลองใส่ถ่านแล้วรีวิวให้ดูนะคะ หัวตะไบที่แถมมาให้นะคะ สีชมพูสำหรับแรกเกิดถึง 3 เดือนค่ะ ส่วนสีฟ้ากับสีเขียวเนี่ยสำหรับ 4-11 เดือน ส่วนสีม่วงเนี่ยสำหรับ 1 ขวบขึ้นไปค่ะ ส่วนอีก 2 ชิ้นที่แถมมาให้จะเป็นตะไบเล็บนะคะ แล้วก็ขัดผิวหน้าเล็บค่ะ แล้วแต่ค่ะ
ねえぎゅっとして
เดี๋ยวจะลองมาเปิดไฟให้ดูนะคะ อันนี้คือไฟที่เปิดขึ้นนะคะ แสงจะละมุนละไมมากๆเลยค่ะ
Sugar baby, I love you baby 君がいれば特別な
ทั้งหมดนี้นะคะจัดโปรอยู่นะคะจาก 1,590 บาท เหลือเพียง 890 บาทเท่านั้นค่ะ